เป็นเหตุการณ์คนร้ายขับรถมาที่หน้าบ้าน เห็นบอกเป็นร้านตัดผม และหลังจากนั้นกระหน่ำไล่ยิงคนในบ้าน โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นการยิงต่อหน้าเด็ก เห็นบอกประมาณสัก3 ขวบ คุณผู้ชมต้องดูผังตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าใครเป็นใครเนี่ยนะครับ เพราะว่าในจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาไปพบทางด้านของผู้เสียชีวิต ก็คือปุณณัทเนี่ยนะฮะปุณณัทหรือว่าน้องแบงค์ตามในผังเลย ตัวของปุณณัทเองเนี่ยกับนายณัฐพลซึ่งก็คือคนก่อเหตุ คุณผู้ชมเห็นนะฮะเราทำผังเอาไว้อยู่ตรงช่องกลางเนี่ยนะฮะณัฐพลกับปุณณัทเนี่ยบ้านติดกัน ไม่มีอะไรซับซ้อนคดีนี้ทะเลาะกันเรื่องท่อน้ำนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านณัฐพลขับรถมากับเมียและณัฐพลบุกเข้าไปในบ้านไปยิงคุณปุณณัทปรากฏว่าตอนคุณปุณณัทแกยังไม่ตายเนี่ยนะฮะแกวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้าบ้าน เจ้าตัวเนี่ยวิ่งตามเข้าไปยิงซ้ำในจังหวะที่ตอนนั้นมีเด็ก2 ขวบเนี่ยนะฮะอยู่ในบ้านของคุณปุณณัทด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าอุกอาจเพราะตอนยิงหน้าบ้านเนี่ยน้องปุณณัทเนี่ยโดนยิงบางส่วน ยังไม่ตาย มือปืนมันตามเข้าไปซ้ำในบ้าน แล้วปรากฏว่าคนในบ้านเนี่ยซึ่งนั่งอยู่กับทางด้านน้องปุณณัทคุณผู้ชมดูตามผังชื่อน้องอิคคิวขวามือสุด พยายามจะไปเตือนไอ้มือปืนว่าให้หยุดปรากฏมือปืนมันก็ยิงซ้ำอีกนะฮะเหตุการณ์นี้คือตาย1 เจ็บ 1มันมีหลักฐานตอนที่ณัฐพลหรือว่าเจ้าติ่งกำลังไล่ยิงน้องปุณณัท
ใช่ฮะมีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ตั้งแต่ต้นเลยฮะจะเห็นว่าตัวของณัฐพลมากับภรรยาขับรถคันนี้มาตาม
นี่คุณผู้ชมแป๊บหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเมียนี่จะไม่รอดด้วยนะฮะเพราะว่าหลังจากยิงเสร็จครอบครัวคนตายบอกแสดงว่าเมียร่วมหัวจมท้ายด้วยเพราะขับรถพาผัวเป็นมือปืนมา
ครับ ใช่ตามรายงานบอกว่าคนเป็นเมียเนี่ยเป็นคนขับรถแล้วณัฐพลนั่งมาพอรถคันนี้ผ่านไปปุ๊บหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดมันจะบันทึกภาพลักษณะก็คือได้ยินเสียงปืนชุดแรกดังขึ้นก่อน3นัดฮะ แล้วภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ผมขออนุญาตอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะตอนเสียงปืนดัง3นัดปุ๊บตัวของน้องคนที่ตายเนี่ยปุณณัทเองวิ่งเข้าไปในบ้านชาวบ้านเพื่อจะหนีตายจังหวะนี้จะเห็นภาพต่อมาก็คือณัฐพลมือปืนนะวิ่งตามเข้าไปอีกจะเห็นว่าเนี่ยพอปุณณัทเข้าไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นฮะต่อเลยณัฐพลสีแดงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยพอณัฐพลเข้าไปเสียงปืนดังอีก4นัดนะฮะ มันจะมีกล้องตัวที่ได้ยินเสียงปืน4นัดนะฮะ ทั้งหมดเองก็คือรวมแล้วก่อเหตุยิงทั้งหมด7นัดนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพได้ก็คือจะเห็นว่าตัวของรถณัฐพลที่มีเมียมาด้วยนะฮะขับขี่หลบหนีออกจากพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่เองเนี่ยเขาก็มีการไปแกะรอยจนกระทั่งสืบทราบว่าคนที่ก่อเหตุมีทั้งหมด2คนก็คือ ณัฐพลและภรรยาฮะ
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องหลังจากวงจรปิดเนี่ยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพวันนี้เลยที่บ้านที่เกิดเหตุปรากฏว่าคนเห็นเหตุการณ์ก็คือคุณอารีเป็นเจ้าของบ้านแล้วแกพยายามพาทีมข่าวของเราเนี่ยช่อง8เนี่ยวันนี้ทางด้านของน้องณัฐดนัยนราชเข้าไปดูในบ้านมันจะมีตอนที่เขาสาธิตด้วยนะฮะว่าไอ้ตัวมือปืนเนี่ยคือเจ้าติ่งพอแล้วฮะไม่ต้องเปิดเสียงปืนแล้ว ดูจากลักษณะในบ้านกับภาพที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ตอนตำรวจเข้ามาตรวจพอถอเอามาคู่กันกับภาพสำรวจในบ้านคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางด้านของคุณอารีเนี่ยแกจำลองให้ดูว่าตัวของน้องปุณณัทเนี่ยวิ่งหนีตายมาตั้งแต่หน้าบ้านเพราะโดนรัว3นัดและเนี่ยฮะเข้ามาหลบในบ้านจังหวะที่เข้ามาหลบในบ้านเนี่ยมีทางด้านผู้สูงอายุเห็นบอกก็คือสามีคุณอารีกำลังอุ้มหลาน2 ขวบอยู่มือปืนยิงต่อหน้าเลยนะฮะอีก4นัดโดยไม่สนใจด้วยว่าจะเป็นเด็กนั่งดูเหตุการณ์อยู่และหลังจากนั้นมือปืนก็วิ่งกลับออกไปแต่ไม่ได้ทำร้ายคนในบ้านแล้วนะฮะแล้วขึ้นรถซึ่งมีเมียมาสตาร์ทรถรอคดีนี้มันก็เลยกลายว่าสองผัวเมียกำลังร่วมหัวกันบุกมาฆ่าคุณปุณณัทเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมีเสียงคุณอารีนะครับเดี๋ยวมีเสียงจำลองก่อนก็ได้ฮะขอฟังตอนจำลองก่อนที่เธอบอกว่าน้องปุณณัทวิ่งหนีหากระสุนเข้ามาในบ้าน
มาเลย
วิ่งติดพนี้เลยนี่
อ่า
วิ่งติดถึงนี่ลุงชายหนังอยู่ตรงนี้นะ
โอ้พ่อก็นั่งตรงนี้
หนังแล้วถึงมีเด็กเด็กเล็กกันหนังสะหนังทำ
เด็กๆก็อยู่ด้วย เออแล้วคนตายไปตายตรงไหน
พวกไม้นะ วิ่งมา วิ่งติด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 ถึงนี่ปิดประตูปิดมันเปิดไม่เป็นมันไม่เคยเข้ามา
อ่า
ก็เจาะเจาะเจาะลงไปเจาะเจาะเจาะ
อืม ตรงนี้กี่นัดยิงกี่นัด
ข้ามนะ
ยิงที่ไหน
ยิงตรงเนี้ย
หัวหรือว่าที่ไหน
อ๋อสิ
ที่ตัว
ตามพุงตาม
อ๋อเขาก็นอนตายตรงนี้เลย
คุณผู้ชมครับและคำถามคือติ่งณัฐพลเนี่ยบุกมายิงน้องปุณวัฒน์หรือว่าน้องแบงค์เนี่ยเพราะอะไรคือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า2บ้านเดี๋ยวต้องเปิดสภาพในบ้านคู่กันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่า2บ้านหลังนี้คุณผู้ชมฮะบ้านมันติดกันแล้วตัวของติ่งผมเรียกชื่อเล่นมือปืนแล้วกันนะฮะเจ้าติ่งเนี่ยมันไปเปิดเห็นบอกว่าเปิดเป็นพวกคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วปรากฏท่อน้ำทิ้งของบ้านมือปืนมันไหลมันนองทางด้านของบ้านคนตายใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนติ่งมาเนี่ยยิงต่อหน้าเด็กเนี่ยนะมาตะโกนคำแรกเลยตอนมาถึงเนี่ยคือ มีการตะโกนออกมาเนี่ย
คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือตอนที่มาถึงเขาบอกเหมือนมีปากเสียงแล้วทะเลาะพูดจาหยาบคายพอเสร็จปุ๊บวิ่งไล่แล้วยิงส่วนคำพูดที่เขาบอกไอ้ติ่งมึงออกมาเหมือนลักษณะว่าอย่าไปทำร้ายคนแก่มาคุยกับกูเนี่ยอันนี้คือเป็นฝั่งของน้องคนตายเขาพูดกับติ่ง
นี่ ก่อนที่จะยิง
ตอนช่วงกลางวันใช่ฮะตอนกลางวันมันมีปากเสียงกันมาก่อนจนกระทั่งกลางคืนเนี่ยตัวของติ่งมันคงไม่พอใจมันก็เลยตามมารู้ว่าปุณณัทมาอยู่ร้านตัดผมก็เลยเข้ามายิงเลย
อ๋ อ คุณผู้ชมครับและถามว่าทะเลาะอะไรกันโหดร้ายขนาดถึงขนาดต้องฆ่ากัน7นัดซ้อนเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกก็คือว่าตัวทางด้านของติ่งเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการสร้างบ้านคุณผู้ชมเห็นท่อน้ำทิ้งตรงนี้ไหมครับอยากให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเจ้าของบ้านซึ่งเขาก็นั่งอยู่กับเด็ก2ขวบถูกไหมฮะและเขาเองเนี่ยก็เป็นญาติกับคนตายด้วยเขาก็พาเรามาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่อน้ำทิ้งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันไหลมาจากบ้านของทางด้านของติ่งใช่ไหมเพราะติ่งเองเนี่ยคือทำร้านคาเฟ่แล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะน้ำเนี่ยมันถูกซึมเข้ามาทางด้านบ้านของคนตายเห็นบอกแป๊บหนึ่งนะร่องน้ำ
ใช่ฮะ ใช่ก็คือลักษณะเนี่ยฮะเดี๋ยวดูภาพอินเสิร์ตซ้ายมือเนี่ยมันจะเหมือนล้อมรั้วเอาไว้เขาแบ่งที่ขายให้กับตัวของมือปืนในอดีตผืนดินตรงนี้เป็นที่ดินของฝั่งคนตายทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงินก็เลยขายให้กับมือปืนไปขายไปหลายปีแล้วปรากฏเขามาสร้างเป็นคาเฟ่มันจะมีลักษณะคือเขาขุดร่องน้ำเอาไว้เพราะก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันแล้วเถียงว่าไอ้น้ำที่มันเสียๆเนี่ยสรุปใครเป็นคนเอาน้ำออกมากันแน่เขาก็เลยขุดดินดูท่อข้างล่างสุดท้ายมันซึมมาจากไอ้เนี่ยท่อน้ำที่ออกมาจากคาเฟ่เนี่ยฮะ
พูดง่ายๆก็คือซึมมาจากบ้านมือปืน
ใช่
ไหลมายังบ้านคนตายและที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะมันเป็นท่อจากส้วมนะฮะของคาเฟ่มือปืน ท่านลองนึกดูว่าเป็นท่านท่านโมโหไหมจนสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมายิงกันเนี่ยเพราะอะไรไหมฮะเจ้าของบ้านแล้วก็ฝั่งน้องคนตายเนี่ยเขาก็เลยสร้างกำแพงปิดเลยเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้ามายังบ้านน้องคนตายและหาต้นทางน้ำที่มันพีคที่สุดก่อนมันจะฆ่ากันคืออะไรไหมฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจากสภาพน้ำที่มันไหลเนี่ยนะฮะประเด็นคือทางฝั่งบ้านน้องคนตายเนี่ยบ้านน้องแบงค์ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะบ้านน้องแบงค์เองเนี่ยเขาเคยไปร้องเรียนทางด้านของทางเทศบาลกับพวกอบตเนี่ยนะฮะให้มาตรวจสอบจนกระทั่งล่าสุดเห็นบอกว่าวันที่ 11 ที่เพิ่งผ่านมาทางด้านของเขาเรียกอะไรนะศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยส่งหนังสือมาเตือนเนี่ยนะฮะทางด้านของไอ้แก๊งมือปืนบอกว่าถ้าไม่แก้ไขท่อน้ำทิ้งจากส้วมร้านคาเฟ่ไหลมายังบ้านคนตายจะสั่งรื้อนะฮะและที่สำคัญจะสั่งปิดคาเฟ่ของมือปืนปรากฏว่ามือปืนมาเลยตามบุกมายังบ้านของคนตายรอบแรกอย่างที่ไอซ์บอกคุณผู้ชมและมันไปหาเรื่องทางด้านของคุณลุงซึ่งอยู่ในบ้านจนกระทั่งตัวคนตายเนี่ยน้องแบงค์เห็นก็บอกเฮ้ยไอ้ติ่งมึงอย่ามาหาเรื่องลุงของกูแน่จริงมึงมาเจอกับกูดีกว่าสุดท้ายพอตกดึกมันขับมาเลยพร้อมกับเมียมันแล้วรัว7นัดมีเสียงของลุงอารีด้วยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วบอกเรื่องท่อน้ำทิ้งเนี่ยแหละตามมายิงทิ้งเลย7นัด
ครับ ใช่
วิ่งก่อนวิ่งมา
คนเจ็บหรือคนตาย
คนตายสิ
อ่า
วิ่งมาไอ้นุกก็วิ่งตามมาเลยครับปั๊มปั๊มปั๊ม
ตอนนั้นคนตายเขาพูดอะไรตะโกนอะไร
ไม่พูดอะไรเลย
อ๋อ
มันวิ่งหนีตายอ่ะ
ผ่านหน้าเราที่นั่งกับหลานเลย
วิ่งเกือบชนอ่ะ
อืมแล้วเขาไปยิงตรงข้างในกี่นัดพ่อ
ตรงนี้ สาม
อืมแล้วออกมาเขาพูดอะไรไหม
ไม่พูดอะไรเอาปืนใส่เก็บแล้วก็เดินออกไปเลย
หน้าตาเป็นยังไงครับ
หน้าตามันก็ทำไมคนยิงคนเนี่ย
อ๋อแล้วพ่อปกติรู้จักกับเจ้าคนก่อเหตุมาก่อนไหม
ไม่เคย
เขาเป็นอะไรกับคนตาย
คุณผู้ชมครับ โดยวันนี้เองเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของครอบครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือคุณตาเฉลียว
ครับเป็นครอบครัวของคนตายนี่แหละเขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงกลางวันก่อนจะมาเกิดเหตุจริงๆเจ้าตัวอย่างนี้เปิดกล้องวงจรปิดขวามือขึ้นมาหน่อยฮะเป็นวงจรปิดก่อนที่จะมีการไปยิงกันตอนกลางคืนเจ้าตัวบอกแบบนี้คุณตาเฉลียวบอกช่วงกลางวันเนี่ยที่บอกเมื่อกี้คุณพุทธบอกไปว่า ตัวครอบครัวคนตายไอ้ครอบครัวมือปืนเขาได้รับหนังสือจากศูนย์ดำรงธรรมเขาเลยเกิดความไม่พอใจแล้วมาเคลียร์กันเช้าวันที่เกิดเหตุเลยก็คือเช้าเมื่อวาน13เนี่ยฮะจะเห็นว่าตัวของมือปืนณัฐพลเหมือนไม่พอใจขี่รถคันที่ไปก่อเหตุยิงตอนกลางคืนนั่นแหละเข้ามาที่บ้านเนี่ยฮะแล้วเข้ามาจอดเสร็จปุ๊บคุณตาเฉลียวเขาก็เลยเฮ้ยจะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าตาเฉลียวก็เลยออกจากบ้านไปแล้วเหมือนไปมีปากเสียงกันกับตัวของณัฐพลเป็นจังหวะนี้แหละที่ตัวคนตายก็คือน้องปุณณัทอ่ะเขาบอกเขาอย่าไปมีเรื่องคนแก่เลยเขาเลยเดินออกมาเหมือนแจ้งตำรวจและตำรวจมาเคลียร์ฮะเข้าใจว่าช่วงเวลานี้ณัฐพลเลยไม่พอใจตกกลางคืนปุ๊บก็เลยตามไปสังหารตัวของปุณณัทที่แจ้งความตอนกลางวันฟังเสียงของคุณตาเฉลียวดูฮะ
นี่
ตานั่งอยู่หน้าบ้านไม่รู้ตาอยู่คนเดียวลูกไปขายของไง
กลัวไหมตอนนั้น
ตาไม่ได้กลัวหรอกอยู่ในบ้าน แต่ตาก็บอก จำใจแล้วมันเข้าเจ้ากูมีมีดกูแทงมีพระกูควันกูไม่สนใจไม่กูไม่สนเจ็บนี่
ถ้าเข้ามาเนาะกับน้องแบงค์
ไม่ได้มีอะไรเลย กับหลานนะ
ได้ลบได้ลากันไหมได้ทะเลาะได้ปากเสียงกันไหม
ไอ้คือตอนนี้ก็มากวนนั้นนะไอ้ หลานนอนหลับอยู่ในบ้าน ถึงตาก็บอก มันชื่อเล่นชื่อแบงค์นะ แบงค์
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกก็คือน้องแบงค์เนี่ยคือคนตายเดี๋ยวขอวงจรปิดตัวเต็มหน่อยนะฮะคือแก๊งมือปืนเนี่ยเหมือนกับไม่พอใจแล้วเพราะศูนย์ดำรงธรรมคาดโทษว่าถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องน้ำทิ้งจะปิดคาเฟ่ของมือปืนเนี่ยฮะลองฟังเสียงหน่อยตอนที่มาทะเลาะกันเนี่ยนะฮะที่หน้าบ้านจนกระทั่งทางฝั่งครอบครัวคนตายใช่ไหมเขาต้องแจ้งตำรวจบอกว่าพอได้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เตือนไอ้ติ่งเนี่ยนะฮะแก๊งมือปืนว่าให้กลับไปเอาฟังเสียงหน่อยสิ คุณผู้ชมเห็นสภาพน้ำไหมฮะจากบ้านมือปืนที่ไหลมาบ้านคนตายเป็นเราเราก็ยอมไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงก็คือว่าพอเขาทะเลาะกันเสร็จเนี่ยจริงๆแล้วตัวของน้องแบงค์คนตายเนี่ยพอตกค่ำก็เลยไปตัดผม
ใช่
พอไปตัดผมที่ร้านเนี่ยปรากฏไอ้ติ่งเนี่ยเลยตามไปที่ร้านตัดผมแล้วก็ยิงทิ้งต่อหน้าเจ้าของร้านตัดผมซึ่งกำลังอุ้มเด็กอยู่เหตุการณ์มันก็เลยต่อเนื่องกันแบบนี้เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วนอกจากวงจรปิดที่ตำรวจพยายามจะเคลียร์ให้สองบ้านจบปัญหามันมีคลิปอีกเหรอไอ้
จะบอกว่าปัญหาไอ้เรื่องท่อน้ำมันเรื้อรังมามากแล้วฮะและจริงๆอีกปมหนึ่งก็คือมันมีเรื่องที่จอดรถด้วยไปดูคลิปหน่อยปี65ฮะเนี่ยเขาบอกมีปัญหาเรื่อง2เรื่องนี้แล้วทะเลาะกันตลอดนี่คือคุณตาเฉลียวกับฝั่งต้องตาและณัฐพลก็คือมือปืนและเมีย
นี่
กูมึงสร้างไปเลยไอ้
มึงกันโตเลย
ครับจะเห็นนะฮะว่าสองผัวเมียมือปืนคุณผู้ชมดูคู่กับคลิปนะไอ้เจ้าติ่งณัฐพลกับเมียเจ้าติ่งคือจะเห็นว่าเมียติ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะชุดดำนะต้องตาใช่ไหม
ใช่
คนเราจะคบกันได้ศีลต้องเสมอกันนะฮะคือการกระทำเนี่ยมันต้องสอดรับกันถึงอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันได้จะเห็นเมียก็ด้วยความเคารพนะไม่ได้ไปว่าน้องต้องตานะแต่น้องก็ปากแจ๋วพอสมควรจากในคลิปส่วนลุงเฉลียวเองก็อาจจะไปว่าน้องก่อนหรือเปล่าต้องตาก็เลยต้องปากแจ๋วใส่เนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายทั้งผัวทั้งเมียหิ้วกันมาแล้วมาฆ่าน้องแบงค์ที่ร้านตัดผมเมื่อคืนนี้ล่าสุดปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะไหนลองดูต้องตาหน่อยนะฮะซึ่งจากในคลิปจะเห็นว่าพูดแบบแหม ล่าสุดตำรวจไปล็อก แล้วต้องตาโดนข้อหาเดียวกับผัวเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพราะจากวงจรปิดถ้าลองย้อนดูสักนิดหนึ่งแล้วก็รถของกลางปรากฏว่าต้องตาสาวปากแจ๋วคนนี้แหละฮะเป็นคนขับรถพาผัวไปยิงน้องแบงค์ตำรวจยึดรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เห็นบอกว่าทางฝั่งผัวก็คือเจ้าติ่งถูกจับอยู่อีกที่ปัตตานีใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือมันจะมีภาพว่าเจ้าตัวเองไปถูกล็อกตัวได้ในพื้นที่ของสภ.ยะรังฮะ
ไหนฮะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวลองเอาคู่กันก็ได้จ้ะคู่กับเมียกับผัวอ้าวแล้วไม่รักกันแล้วเหรอทำไมปล่อยให้เมียโดนจับก่อนแล้วผัวไปโดนจับที่ยะรังใช่ไหม
ใช่ในพื้นที่ของปัตตานีเห็นว่าหลบหนีออกไปที่นั่น
นี่ฮะ ตอนนี้ตำรวจกำลังจะหิ้วตัวจากปัตตานีกลับมาในพื้นที่สุราษฎร์ส่วนทางด้านของน้องต้องตาโดนข้อหาเดียวกันหมดพร้อมกับผัวนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้ตำรวจสอบปากคำต้องตา จนกระทั่งบ่าย 3:30 ต้องตามาขอเข้าห้องน้ำนักข่าวก็เลยพยายามจะแหย่ไมค์ถามน้องต้องตาว่ามันเกิดอะไรบ้านน้องปล่อยน้ำเสียไหลไปยังบ้านคนตายเขาหรือไม่ปรากฏต้องตาเครียดมากไม่ตอบอะไรเลยบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเข้าห้องสืบเหมือนเดิมไหนลองฟังเสียงต้องตาหน่อยสิ
เรื่องอะไรพี่ เรื่องที่ดินจริงไหมพี่ เราได้ร่วมพาหนีไหมครับพี่ครับ เราอยากจะชี้แจงอะไร
คุณผู้ชมครับขนาดญาติของต้องตาเองก็ยอมรับเนี่ยนะครับว่าครอบครัวคนก่อเหตุกับครอบครัวคนตายเรามีปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินกันมาโดยตลอดแต่ไม่ขอลงรายละเอียด คุณผู้ชมคงทราบเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องท่อน้ำทิ้งเนี่ยคือคุณผู้ชมดูจากข่าวเรื่องบางเรื่องคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะถึงขนาดต้องฆ่ากันเห็นไหมฮะบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ก็จบกันตรงที่ฆ่ากันตายล่าสุดเนี่ยขอเปิดภาพทางฝ่ายชายสักนิดหนึ่งที่โดนจับที่ปัตตานีใช่ไหม
ครับ
ก็คือทางด้านของติ่งเป็นภาพนิ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะบ้านของติ่ง อ่ะลงพักเอาขึ้นจอเลยฮะขึ้นจอเลยฮะนี่ณัฐพลหรือว่าเจ้าติ่งนะฮะที่โดนจับคือวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสคุยกับอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเพราะก่อนที่น้องแบงค์จะถูกฆ่าตายเนี่ยเพื่อนน้องแบงค์นั่งอยู่หน้าบ้านชื่อว่าอีคิวจำได้ใช่ไหมฮะ อีคิวพยายามจะไปช่วยเหลือแบงค์แต่ไอ้ติ่งยิงทิ้งเลยปรากฏว่าอีคิวออกจากโรงพยาบาลพอดีฮะเราได้มีโอกาสไปเจอกับอีคิวเหมือนกันเราก็ถามว่าเจ้าติ่งณัฐพลเนี่ยมันไล่ฆ่าเนี่ยอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวก็เล่าให้ฟังถึงนาทีที่โดนไล่ฆ่าบอกตอนแรกเลยติ่งมาถึงขับรถแล้วจอดเสร็จเนี่ยแล้วก็กระหน่ำยิงเลย3นัดจนกระทั่งน้องแบงค์วิ่งหนีเข้าไปในบ้านติ่งวิ่งตามแล้วก็ยิงซ้ำขณะเดียวกันเนี่ยทางเพื่อนก็คืออีคิวนะฮะคนที่หนีหากระสุนด้วยเหมือนกันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของน้องแบงค์ไม่เคยทะเลาะอะไรหรืออยากจะไปมีเรื่องกับติ่งเลยผิดกับทางด้านของติ่งที่เป็นฝ่ายหาเรื่องรู้สึกว่ามันจะมีวงจรปิดของทางด้านอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นวงจรปิดภายในร้านตัดผมก็คือร้านของณัฐพลหรือว่าอีคิวเนี่ยแหละฮะก็คือคนเจ็บที่บอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกแต่เพื่อนมาหาเฉยๆอันนี้คือภาพก่อนเกิดเหตุลักษณะก็คือเห็นณัฐพลใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านช่วง 1:27 น.หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นก็คือตัวของณัฐวุฒิเนี่ยมีการขออภัยอีคิวฮะออกไปด้านนอกร้านเข้าใจช่วงเวลานี้รถของคนก่อเหตุมาจอดแล้วพอออกไปได้แป๊บหนึ่งช่วงนี้มันน่าจะมีปากเสียงกันแล้วเสียงปืนก็ดังนี่เดี๋ยวจะเห็นไฟรถเนี่ยฮะ
ณัฐวุฒิ นี่ อ๋อนี่คือรถไอ้เจ้าติ่งมาจอดและหน้าร้าน
เสียง3นัด
อุ้ย
คนในร้านก็แตกตื่นแล้ววิ่งคือช่วงนี้ณัฐวุฒิหรืออีคิวถูกยิงอยู่ที่หน้าร้านแล้ว
อ๋อเหรอ
1ใน 3กระสุนเนี่ยเข้าตัวของณัฐวุฒิที่บริเวณขาที่บริเวณสะโพกภาพหลังจากนั้นตัวของณัฐวุฒิบอกเห็นก็คือว่ามือปืนวิ่งไล่ตามคนตายเข้าไปในเพื่อนบ้านบ้านของข้างๆกันเสียงปืนอีก4นัดก็ดังขึ้นเนี่ยเป็น 8
คุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี้มีเสียงของน้องอีคิวนะฮะคนที่ไปรับกระสุนเพราะจะห้ามมือปืนแต่เห็นว่าห้ามไม่ไหวแล้วฮะเพราะมันบ้ามันกะจะฆ่าทิ้ง
ขับรถมา น้องมันขับรถมาจากที่ไหนผมไม่รู้
อืม
แต่ตอนแรกมันเข้ามาบ้านผมแล้วมันบอกว่าจองคิวตัดผมให้หน่อยเดี๋ยวมันจะเพื่อนมาตัดผม
ครับ
แล้วผมบอกว่าได้พอถึงเวลามันก็มา
อืม
ปั๊บแล้วรถคันก่อเหตุก็ขับมาด้วย
ขับตามกันมาเลยเหรอ
น่าจะขับตามมันมาครับจากนั้นเขาก็เลี้ยวกลับมาผมบอกให้น้องเข้าบ้านแต่น้องมันน่าจะเข้าบ้านไม่ทันหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะ
ครับ
แต่ทีนี้ผมเดินมาเข้าบ้านแล้วน้องเรียกน้องมันก็เรียกผมอีคิวแล้วผมก็วิ่ง
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เอาเป็นว่าตอนนี้มือปืนโดนจับเรียบร้อยนะครับพร้อมกับเมีย